วันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ทุ่มสี่สิบนาที เรามีบอดี้การ์ดสองตัวนะครับ เราให้อาหารน้องกินบ่อย ไปไหนก็จะไปตามนะครับ นั่นคือน้องลาบราดอร์ สวยไหมวิว ถ่ายวิวให้ดู หมาเขตนู้นนะครับ จะเป็นฝั่งซ้าย น้องลาบราดอร์จะอยู่ฝั่งขวา มาเจอกันก็จะเห่าเป็นธรรมดานะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ให้อาหารน้องหมาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราเอ่อฉลอง TikTok ยอดวิวครบ หนึ่งล้าน หนึ่งล้านวิวนะครับ at J U S T I N Justin underscore A S I A Asia นะ แล้วก็ แปดแปดแปด at Justin underscore Asia แปดแปดแปด นะครับ TikTok นะ ครบล้านวิวแล้วนะครับ ฉลอง เอาอาหารมาให้น้องหมาแต่ละตัวนะครับ ไปแล้วนะ โอเค ทีแรกก็คิดอยู่นาน เราจะทำคอนเทนต์อะไร เราจะทำอะไรสรุปเราก็โชว์การแสดงของเราอะครับ พอคนดูเยอะถึงหลักล้าน หนึ่ง เอ็ม หนึ่งล้าน เราก็เลยเอาข้าวมาเลี้ยงหมานะครับ เกิดปีหมาด้วยเนาะ เออ ทำบุญกับหมาก็จะได้เจริญเจริญเฮงๆนะครับ นี่ แต่ทุกทีเจอนกผมกินข้าวเหลือก็เอาให้นกนะ ไม่เกี่ยวนะ เจอไก่ก็เอาให้ไก่ เราเราทำบุญได้หมดนะครับ แต่หมาที่นี่ผอมเนาะ บางตัวกินไม่ทันโดนแย่งนะครับ อย่างไอ้น้องตัวขาวที่นอนอยู่ตรงนู้น เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้น้องตัวขาวเนี่ยนะ ไปไล่ดูในช่องผมนะ ผมให้อาหารน้องไปแล้ว เออ เห็นไหมสวยไหมวิว สุดยอด น้องลาบราดอร์น่ารัก ตัวขนาดไหนดูดูเท้าผม ดูเท้าผมกับตัวน้อง อือหือ ไซส์เบิ่มๆเลย